เฮ้ยขวาขวา
โอ้สายเยอะมาก
เยอะมากซ้ายหลุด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 
สายเยอะมากซ้ายเข้าสองซ้ายเข้าสอง อีกตัวกลับไปแล้วตัวกลับไปแล้วอีกหน้ากลาง
สวย สวยผมเล่นซ้าย
โอ้โห ผมคิดเพิ่งเกิดเหรอวะนะ
อ่าเล่นเล่นซ้ายแม่งแอสซิสต์สี่ดูดิ เจ็บ
บอสอ่ะ
อ่าได้ยินแป๊บนึงแป๊บนึง
บอส บอสใส่เบมาหรือเปล่า
เฮ้ยผมตายแล้ว ซ้ายเข้า ซ้ายซ้ายตัวนั้นซ้ายตัวนั้น
ปิดแล้ว
ขวาตาย ขวาขวา ลิงลิงขวาลิงขวา ลิงขวาตัวนึงหลังข้างหลังลิงขวาตัวนึง
หลังใครวะ
ซ้ายเข้าซ้ายเข้าโอ้โห
อุ้ยแม่เย็ดอะ
ยิงไปยิงข้างบนนะ
ลิงลิงลิงขวาลิงขวา
โอ้ยขัดจังเลย
ลิงขวา
เฮ้ยโทษโทษโทษ
ปากบอลกันทำไมวะ
เดี๋ยว ซ้าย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 
สายเข้าสายเข้าสายเข้าบ้านชิดบ้าน
โอ้โห
แม่งมาโคขัดอะ เดี๋ยวไปปรับดีเลยกัน โอ้แม่งเอ้ย
ลิงลิงยิงโดนแล้ว
โอ้ยแอสซิสต์ไปเจ็ด
โนแก๊สได้ปะ อ่ะ
อ๋อมันไม่คิดจะเอาอย่างอื่นมาเลยไอ้เหี้ย
นะ เล่นแล้ว
โอ้ปาเก็ตใหม่แก
เล่นแล้วเล่นแล้วเหลือคนหนึ่งอะเราเล่นซ้ายซ้ายใกล้ให้เล่นเรื่อยให้ผมคนหนึ่ง
เหี้ย
โอ้ปาแก๊สมาเชี่ยแล้ว
อีกทั้งนั้นเลย
เดี๋ยวผมเล่นรถเหลืองเองผมเล่นรถเหลืองเองปล่อยเลย ซ้ายอะ
โอ้โหปาเก็ตมา
เอาห้องเต็มอ่ะ
ไปขวามา
ใครใครเข้าไปแทนกูอะ
ผมเล่นซ้ายอยู่ แจ้งขวามายิงผมนะครับ
เฮ้ยกลางกลาง สวย
อืม
กลางเมียตัว
ต้องโยกไว้ตรงนั้นแหละพี่ออกไม่ได้พี่ต้องโยกเว้ย
ตายแก๊ส ตายแก๊ส
ไม่ตาย เฮ้ยขวาออกมาขวามายิงอ่ะ
ตายแก๊สเราจะตาย
ขวาตาย เสาไกลเสาไกล ลิงลิง
ลิงตาย
ก่อน
เฮ้ยเอาเร็วขวานี่หน่อยผมดูซ้ายอยู่
โอ้โหเจ็บจัดตายตายแก๊ส ตัวนี้
อ๋อ
โอ้ไม่ตายแก๊ส
ยิงนะยิงยิงตัว
ลูกปลาแก๊สทำเหี้ยอะไรวะ โนแก๊สไม่ตาหน้า
เฮ้ย
ตายแล้วตายแล้ว
เอา
โอ้ย
ลิงลิง ลิงตายลิงตายลิงตาย
ซ้ายซ้ายขวา
ถ้าผมเล่นซ้ายให้ไหม
ไม่เดี๋ยวผมซ้อนซ้ายซ้อนซ้อนขวาไงเล่นเลยซ้ายอ่ะ
ซ้ายมาขวามา
ขวามาขวามาโอ้แก๊สไอ้เอ้ย
กลางตัว
เออสงสาร
ขวาตัว
โอ้แก๊ส
ตัว
ซ้ายซ้ายโผล่ซ้ายโผล่ซ้ายโผล่คาที
อ่า
ลงมามา
กลางกลาง กลาง
ยกขวายกขวาตัวนึง
ยิงยิงยิง
ขวาแป๊บขวาแป๊บ
ขวา โอ้เหี้ยกูจะตายแก๊สว่ะ
ลิงลิงลิง
ตาย ยิงตายตัวนึง
อ๋อ
อยู่ยกลิงขวาตัวนึง
ซ้ายอะระวังซ้ายระวังซ้ายไม่มีคนดู
ซ้ายดูอยู่ซ้ายดูอยู่พี่ ไอ้สิบสองยังแม่ไม่เคยเล่นซ้ายเลย ส่วนมาก
ลิง
เอ้ย
ตาย ซ้ายตาย ขวาตายลิงตาย
ซ้ายซ้ายตัวซ้ายตัวนึง
ซ้ายตายยังยังไม่เข้า
ซ้ายซ้ายสองซ้ายสองเลย
ขวามีขวามี ขวา
ลิง
ไอ้ลิงลิง
ขวาตัวนึง
กลางกลางกลาง
เออ ตายตายลิงลิงกลางลิงลิงกลางเนียนสอง
ซ้ายสองซ้ายสอง ยับอยู่ซ้ายสอง
ขวาเนียนด้วยนะมีขวาเนียนอ่ะ
ขวาเนียนขวาเนียน
โอ้ กลางเนียนกลางเนียน
ได้เล่นขวาหน่อยดิผมเล่นซ้ายให้เล่นเล่นขวาหน่อยเดี๋ยวเล่นซ้ายให้
กลางกลาง
โอ้ขวายิง
แทงแม่งเลยสัตว์ลูกหมด
คนเนียนตาย
ซ้ายสองเนียนซ้ายสองเนียนซ้ายเลย กลางทีมกลางทีมกลางทีมตาย
คนเนียนตาย เสาไกลเสาไกล ลองซ้าย
ลิง
ลิง
เฮ้ย
ลิงอยู่
ซีรีส์เลยกระโม่มาขาย
โดดแล้ว
เชฟฮัลโหล
สายเข้าสายเข้า
ก่อนเนียน
กำมันตายกำมันตาย เอาขวาเนียนสองขวาเนียนสอง ขวาเนียนสองเลย
ลิงลิงลิง
ไอ้เหี้ยเอ้ยซ้าย
ซ้ายเข้าซ้ายเข้าซ้ายเข้า
ตาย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 
กำลังยิงเสาไกลจะได้แล้ว
มันปาควันไงเหี้ยมองไม่เห็น
ลิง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 
ป่าไปไอ้เหี้ยนี่
ผมเล่นซ้ายอยู่ผมเล่นซ้ายอยู่
โอ้เข้าหัวไอ้เหี้ย มองไม่เห็นนะมันปาควันมาตลอดเลย
ซ้ายอยู่ โอ้ขวายิง พี่เล่นขวาหน่อยดิผมเล่นซ้ายแล้วขวายิงผม
ซ้ายซ้ายซ้าย
ตายตายลิงเอ้ย
ซ้ายไหม
ซ้ายกลับ
กลาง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 
ซ้ายมั้ง
ซ้ายมันปลาแล้วมันเข้าซ้ายเข้าซ้ายเข้า
ตาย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 
ซ้ายซ้ายซ้ายสองซ้ายสอง
ตาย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 
ไปอีกซ้ายอีกซ้ายเยอะเลยแล้วอยู่แล้วอยู่ซ้ายเข้า
ตาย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 อย่าให้ขวายิงผมพอ
สวย
โอ้แม่งยิงขัดจังเลยว่ามาโคน
ตาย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  โอ้ อ่า ขาตายแก๊สตัวเองโง่จริง
แบงค์แบงค์อยู่กับพี่ทั้งสองตัวเลยแบงค์
ไปซ้ายเข้าผมตายนะ
ซ้ายเข้าซ้ายเข้า
ผมตาย
อีกตัวอยู่โค้งเอ
ลิง
ซ้ายซ้าย
ไหนวะ
กลางกลางวัน
ตายตายตาย
มันปาควันกันนะมองไม่เห็นน่ะ
โอ้โห
หน้าบ้านเข้า
ซ้ายเข้าลิงมาลิงลิง
ซ้ายเข้าสอง
เสาไกลยังอยู่ต้องมี
เฮ้ยขวาเนียนโอ้
กลางกลาง
นั่งเล่นขวาก็ไม่อยู่
มันโถมแล้วโถมแล้วน่ะ
ขวาเนียน
กลางกลางกลางทิม ลิงลิง ไม่หิวเลือดกันเหรอวะ
คนเนียนตาย โอ้โห
โอ้โหกลางกลางว่าเรา
กลางกลางกลางตายแล้วกลางตายแล้วกลางตายแล้ว
ขวาเนียนขวาเนียนขวาเนียน
ขอเนียนขอเนียนขอเนียน
ซ้ายซ้ายกลางซ้ายดีเลย สามตัว
ไม่ต้องรีบบุก
ลิงลิง
ลิงลิง
ตัวเดียวตัวเดียว
ตัวเดียว ตัวเดียว
เฮ้ยอย่าตายเอ้า
โอ้โห สลายกูเจ็ดสิบสามไอ้เหี้ย
อ๋อฮะ